มาพี่น้อง มา ทนงค์ channel มาอีกแล้ว โดนๆเจอกันเที่นึงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้ของมาซอย ฝนก็ตกเบิดมื้อพี่น้องเป็นจังได พี่น้องทั้ง บ้านอื่นเมืองไกลเมืองลาวเมืองไทย ช่วงนี้บ่ได้พบปะพี่น้องบ่ห่างเหินไปโดนเนาะพี่น้อง ยากคักแน่มื้อนี้ไปตลาดสั่งของ ก็เลยเอาเนี่ยมาซอย พบปะกับพี่น้องจักหน่อยแต่ว่าแดดก็บ่มีพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าปิด ซอย พี่น้องเอ้ยคือฮอดพี่น้องยากนำบ้านบ่แล้วเดี๋ยวนี้กำลังให้สร้างเพิ่นเฮ็ดฝ้าอยู่ สีฟ้า ทางใน เพราะว่า มันร้อน ช่วงนี้เนาะพี่น้องร้อนหลาย ก็เลยกันจักหน่อยบ่ให้ความร้อนมันนั่น มือกล้องก็บ่อยู่ไปโรงเรียนลูกหลานก็ได้ ให้ยายเป็นมือกล้องแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> กำลัง ซกเล็ก ขมบ่เนี่ย อืม ขมแปะทิ่มพี่น้องเอ้ย ของแท้อยู่ ของแท้ของแท้พี่น้อง ห่างเหินกับพี่กับน้องโอ้ย บ่รู้ว่ายากง่ายส่ำใด สุรวนน้ำสร้างแต่ละมื้อ เห็นหน้าบ่จัง อืม คือฮอดพี่น้อง เอฟ ซี มาตลอดบ่ได้ห่างบ่ได้ถิ่มได้ปะเนาะครับพี่น้องก็จะ ถิ่มจะปะผมเด้อช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบบุญขอบคุณหลายๆถึงว่ามันสิ ซ่า ก็ ทางนี่ก็บ่เศร้าเนาะครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆกับพี่กับน้อง พบปะพี่น้องต่อไปคือช่วงยากก็ถือว่าเป็นธรรมดา อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ไปไปมาๆช่วงนี้ก็ได้ ภารกิจมันหลายเนาะ เป็นไงพี่น้องการบ้านการเมืองเฮา โอ้ยผมว่าเบิ่งแล้วก็ปวดหัวมั่วเก่านำ จังว่าสิจังได พี่น้องอย่าออกมาเคลื่อนไหวเด้อพี่น้องมันสิเข้าทางเขาเจ้าบ้านเมืองเฮาสิยุ่งอีกต่อไป เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันอยู่หั่นละ โอ้โอ้โอ้ เรียกได้แล้วก็ยากพี่น้อง โอ้ผมละรำคาญ อืม ผมแปะทิม อืม การบ้านการเมืองเฮาก็ได้ มันสิอยู่กันจังได เอ้า มาพี่น้องบ้านเนี่ย โอ้ย อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินหยังคือเป็นจั่งซี้สิมาเบิ่งเด้
ฮะ
มาเบิ่งอันขาวๆบังตัวนี้ อืมอันขาวๆบัง
มันโทษเขา
บ่ มันโตเขา พอแล้ว
พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องเอ้ยมัน มั่วไปเบิด
น้องโอน
ตกเบิดมื้อละมื้อนี้ คาดว่าสิตกเบิดมื้อ พี่น้องเนื้องานยังเยอะแยะ ว่ากำลังคาดโค้ง ตีฟ้ามื้อนี้ก็ทั้ง บ้านเฮาก็มีผู้ อัน เพิ่นตายเพิ่นเสียชีวิตเนาะครับเป็นงานศพก็สร้างเพิ่นก็เลย ก็เลยไอ้พักงานเพราะมันเป็น ระเบียบปฏิบัติของหมู่บ้านเฮาชุมชนเฮาก็เลยพักงานกันไป เอาพี่น้อง มาลุยกันต่อเฮาบัดนี้ เสนอ พี่น้องช่วงนี้ยากยากกูตลอดครับปีนี้ เข้าพี่น้อง บ่ธรรมดา อืม สุดยอดเลย อืม อืมพี่น้องเอ้ย กินเองไทยเอง โอ้โอ้โอ้ เผ็ด ขม ขมจนหำเลิก <laughs> เมื่อคืนฝนตกพี่น้อง ตกแห้งแล้วก็ตกโดน บ่มีลมจังเลย อืม แม่บ้านผมเปลี่ยนกัน <laughs>
นั่นได้พี่น้องเลยซอยจุก
เฒ่าคือเก่า น้องบ่เป็นหยังหรอกเนาะ
ซอยจุกเล็ก ผักก็บ่มี
มันเป็นอุปสรรคในการ คบหาสมาคมความแก่กับหนุ่ม
ผักบ่อึดใส่หั่น
เอากันได้คบกันได้เนาะ
กินดูหลายก็ระเปิดผักก็ได้
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
เขาง่ายสวยบ่ เขาง่ายบ่เที่ยง
ดำเนินไปเรื่อยๆช่วงยากก็ยาก
สามโมง
อืม สุดยอด พี่น้องเอ้ย
อยากจะไหวพี่น้อง อยากใจว่า ใจวายเลย
เอาลาพี่ลาน้องสักวันมื้อนี้ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ